วัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับผมนะครับเบอร์นี้นะครับ มาเบิ้งนะครับ มาเบิ้งการจับปลานะครับ หน้าประตูน้ำนะครับหน้าประตูน้ำ บ้านกุดแคนนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับปลาดำแดงมาล่ะพี่น้องนะครับน้ำแดงมานะครับ การจับปลากับมานะครับ พี่น้องนะครับนี่ครับเพื่อพี่น้อง บ้านเฮานะครับ จับปลานะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นแพเป็นแหนะครับ เป็นแพเป็นแห ครับผมในช่วงนี้ก็นะครับ เป็นสะดุ้งนะครับ สะดุ้งฟัง นะครับ ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศพี่น้องเข้ามานะครับ พี่น้องเข้ามาหาคิวหากินพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ้งนะครับ เบิ้งเป็นแนวนะครับ แนวนะครับ ตามขางฟังนะครับปลาซอยนะครับ อันนี้คือการพัฒนาของกรมชลประทานครับผมนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้พนังนะครับ <coughs> แตกหรือว่าขาดนะครับ ผม เป็นการพัฒนาของกรมชลประทานนะครับ ใส่หินนะครับ พันคุณนะครับ พี่น้องโอ้ยหลายครับครับพี่น้องคุณนะ คุณนะโอ้ทีเดียวครับ มาเบิงมาเบิงพี่น้องเอ้ยนะครับ ทีเดียวเบิงนะครับ เจ้านี่ครับนะครับ ทีเดียวโอ้เต็มสะดุ้งครับ นะครับ เต็มสะดุ้งเลยพี่โอ้ย้อนใต้ไส้ครับพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับแม่นะครับ เบิงเบิงครับเพิ่นตักแล้วนะครับ ทีเดียวได้ครับนี่ยก นะครับยกทีเดียวครับ นะครับยกทีเดียวโอ้เต็ม ครับคัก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 ที่ดีครับพี่น้อง มาเบิ่งเลยบรรยากาศครับโอ้ยครับ สะดุ้งนะครับสะดุ้งข้างฟังครับสะดุ้งข้างฟังแน่นอนแน่นอนครับ ครับ มีสะดุ้งใหญ่ครับฟังทั้งบุญครับ เป็นสะดุ้งใหญ่ครับ เป็นสะดุ้งใหญ่นะครับไทยบ้านไทยซองครับ พี่น้องนะครับ มาหาอยู่หากินนะครับผมลังคนขันเหลือกินก็หาขายพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับสะดุ้งอันนี้ครับเมื่อกี้ครับ มาเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจังไดครับคันเพิ่นที่ยกรอบนี้ครับรอบรอบว่าขันประมาณจักสองโลเนี่ยครับ นะครับจักสองโลนี่ล่ะ ถ้าเบิ่งครับถ้าเบิ่งกันครับ หาเบิ่งแม่คนนี้ก่อนครับเบิ่งแม่คนนี้ก่อนนะครับ เออได้บ่เนาะเนาะครับโอ้ได้อยู่อ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งกันมาเบิ่งกันครับ สะดุ้งนี่ครับสะดุ้งนี่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบาทละบาทละโลครับ นะครับบาทละโลครับผมนะครับปลาขาวนะครับปลาขาวบาทละกิโล บ่ธรรมดาครับของแท้ครับผม นะครับพุ่นน่ะครับผู้ถังตัก นะครับ พี่น้องอันนี้คือสะดุ้งที่ครับ อันนั้นคือแหครับ อันนั้นคือแหเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนั้นคือแหนะครับเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศหาอยู่หากินนะครับ ดูนะครับพี่หอดการถ่ายทอดสดพี่น้องนะครับนี่คือการถ่ายทอดสด ครับ โอเคนะครับ อ่านี่โอ้มี ยูทูบเบอร์นะครับมาเฮ็ด นะครับเฮ็ดช่องนะครับผมนะครับอ่าคือบรรยากาศนะครับ เป็นประตูน้ำบ้านกุดแคนนะครับ ประตูบ้านน้ำบ้านกุดแคนนะครับ พี่น้อง นะครับกำลังคึกคักครับคึกคัก ครับคึกคักพี่น้องเข้าหาอยู่หากิน นะครับโอ้วิถีอีสานครับวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ นะครับ ต้องขอบคุณนะครับกรมชลโอ้ยรอบนี้นะครับพี่น้อง ครับเบื้องรอบนี้ครับโอ้หมาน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 แท้ปะ นะครับหมานแท้ครับหมานแท้โอ้จังจังจังนะครับรอบละโลครับนี่มาตักแล้วตักอีกครับรอบละกิโล ครับโอ้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับโอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับโอ้มครับ